คือในช่องของผมเนี่ยมีคลิปเกี่ยวกับ Genshin Impact ซะส่วนใหญ่ แต่ช่วงหลังๆมานี้เนี่ยผมก็เริ่มย้ายไปเล่นเกม Honkai Star Rail แล้ว และผมก็รู้สึกว่าระบบหลายๆอย่างในเกม Star Rail เนี่ยมันทำออกมาค่อนข้างดีเลย และถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะให้ระบบพวกนี้มันมาอยู่ในเกม Genshin ด้วย เพราะผมมองว่าระบบพวกนี้เนี่ยมันจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้เล่นได้ไม่น้อยเลย ซึ่งระบบที่ผมพูดถึงเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเองนะครับ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาเนี่ยผมขอฝากสปอนเซอร์ของผมหน่อยละกัน นั่นก็คือร้าน Mello Topup นั่นเอง ร้านเติมเงินเกมราคาถูก บริการไว ไว้ใจได้ ไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG Mobile Genshin Impact ROV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ระบบอันแรกที่ผมอยากจะให้มีในเกม Genshin เลยนะครับ นั่นก็คือระบบการันตีในตู้ถาวร คือตู้ถาวรในเกม Star Rail เนี่ยมันจะมีการสุ่มเหมือนกับเกม Genshin เป๊ะเลย แต่ว่าในเกม Star Rail เนี่ยเราจะสามารถเลือกตัวละคร 5 ดาวที่เราต้องการได้เลยครับ โดยเงื่อนไขก็คือเราจะต้องสุ่มให้ครบ 300 โลก่อน เราจึงจะสามารถเลือกตัวละคร 5 ดาวที่เราต้องการได้แต่ว่าระบบอันนี้เนี่ยมันจะใช้ได้เพียงแค่ 1 ครั้งต่อ 1 ID นะครับ แน่นอนว่าระบบอันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับเกมมาก แต่อย่างน้อยมันก็ช่วยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้เล่นตัวละครที่เราต้องการในตู้ถาวรได้นั่นเองครับ ต่อมาก็คือระบบที่เราสามารถฟาร์มของวันไหนก็ได้ พวกของอัพเลเวลตัวละคร หรือไม่ก็ชิ้นส่วนอัปเกรดต่างๆ ที่เราจะหาได้จากการลง dungeon เนี่ยใน Star Rail เราสามารถเข้าไปฟาร์มวันไหนก็ได้ จะไม่เหมือนกับเกม Genshin ที่ dungeon ฟาร์มของเนี่ยมันจะเปิดให้เล่นได้แค่บางวัน ซึ่งผมมองว่าระบบอันนี้เนี่ยมันช่วยทำให้เราสามารถฟาร์มของไปอัพตัวละครได้ไวกว่าเดิมมากๆทำให้ประหยัดเวลาในการปั้นตัวละครไปเยอะเลย อย่างที่ 3 ก็คือการฟาร์มของแบบต่อเนื่อง ในเกม Star Rail เนี่ยเราสามารถลง dungeon แบบหลายๆ ครั้งในการเล่นเพียงแค่ 1 รอบได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันไวและก็สะดวกดี เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาเข้าๆออกๆอยู่หลายๆ รอบ อย่างที่ 4 นั่นก็คือ Simulate Universe Simulate Universe เนี่ยมันคือโหมดอันนึงของเกม Honkai Star Rail ซึ่งถ้าจะให้อธิบายโหมดนี้แบบสั้นๆสำหรับชาวเกมเมอร์ให้เข้าใจเนี่ยโหมดอันนี้มันก็คือ roguelite นั่นแหละครับ โหมดนี้จะเป็นการต่อสู้กับศัตรูตามฉากไปเรื่อยๆ และพวกศัตรูที่เราจะเจอในระหว่างที่เรากำลังจะไปห้องบอสเนี่ย มันก็จะสุ่มทุกครั้งเลยทำให้การเล่นในโหมดนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยซ้ำซาก และหลังจากที่เราเล่นโหมดนี้จนเสร็จไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ก็ตาม เราจะได้แต้มมาจำนวนหนึ่งด้วย ซึ่งถ้าเราสะสมแต้มไปได้ระดับหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีของรางวัลมาให้เราด้วย ซึ่งของรางวัลเนี่ยมันจะรีเซ็ตในทุกๆสัปดาห์ จริงๆ ไอ้โหมดอันนี้เนี่ย เกนชินเขาก็เคยทำนะครับ ถ้าใครยังจำกันได้ในกิจกรรมที่มันเป็นตัวซามูไรกระดาษอะอันนั้นนั่นแหละ โหมดอันนี้มันก็เหมือนกับโหมดซามูไรกระดาษที่เราเคยเล่นนั่นแหละครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากจะให้โหมดนี้มันมาอยู่ในเกมเกนชินแบบถาวรเลยแหละนะ เพราะว่ามันเป็นโหมดที่ไม่ได้จำกัดเวลา มันเลยทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้หลากหลายสไตล์ จะเล่นเป็นแบบเกมยื้อ หรือจะเล่นเป็นแบบเกมเร็วก็ได้ และเราจะได้ไม่ต้องมานั่งจัดทีมแบบเน้นทำ damage สูงจนสุดขอบฟ้าแล้ว เพราะว่าเงื่อนไขของโหมดนี้ก็คือ คุณสู้ยังไงก็ได้ ขอแค่เราสามารถชนะบอสห้องสุดท้ายให้ได้ก็พอ ระบบอันสุดท้ายที่ผมอยากจะให้มีเลยนะครับ นั่นก็คือ ระบบสร้าง relic คือในเกม Star Rail เนี่ยมันจะมี artifact อยู่ ซึ่ง artifact ในเกม Star Rail เนี่ยมันจะเรียกว่า relic นะครับเผื่อคนที่ไม่เคยเล่นเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ ซึ่ง relic ในเกม Star Rail เนี่ยเราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ครับ โดยวิธีการสร้างก็คือ เราต้องเอา relic สีทองทั้งหมด 10 อันเนี่ยมาย่อย หลังจากนั้นเราก็สามารถสร้างเซต relic และเรายังสามารถเลือกชิ้นส่วนที่เราต้องการจะสร้างได้ด้วย แต่ว่าพวก stat อะไรต่างๆเนี่ยก็ยังสุ่มเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าใครเติม Battle Pass ด้วยเนี่ย เราก็จะได้ไอเทมชิ้นหนึ่งที่มันสามารถล็อก stat หลักได้ด้วยนะครับ ซึ่งระบบอันนี้เนี่ยผมชอบมากๆ เพราะผมเคยพูดเกี่ยวกับระบบการฟาร์ม artifact ของเกม Genshin ไปหลายรอบมากๆว่า ถ้ามันเพิ่มระบบนี้เข้ามาเนี่ยมันจะดีมากๆเลย เพราะว่าในเกม Genshin เนี่ยการหาเซต artifact ให้ตรงแบบที่เราต้องการเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานเลยแหละ ถ้าใครยิ่งดวงไม่ค่อยดีด้วยเนี่ยคืออาจจะใช้เวลาเป็นเดือนในการปั้นตัวละครเพียงตัวเดียวเลย ถ้ามันเพิ่มระบบนี้เข้ามาเนี่ยผมมองว่ามันจะช่วยทำให้ผู้เล่นเนี่ยประหยัดเวลาในการฟาร์มของไปเยอะมากๆ อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับ ระบบทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ยมันคือระบบที่ผมอยากจะให้เกม Genshin เนี่ยมันมีแบบนี้บ้าง เพราะผมมองว่าระบบพวกนี้เนี่ยมันจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้เล่นได้เยอะเลยแหละนะ จริงๆมันมีอีกหลายอย่างเลยแหละที่ผมอยากจะให้ Genshin เนี่ยมันมีเหมือนกับ Star Rail บ้าง แต่ถ้าเอาแบบระบบหลักๆที่ผมอยากจะให้มีจริงๆเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นี่แหละ และก็แน่นอนว่าทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ยมันคือความเห็นส่วนตัวนะ หลายๆคนอาจจะไม่ได้คิดแบบผมก็ได้ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ